เรื่องของตู้มือ3ฮะปกติเรามักจะได้ยินของมือ2เนอะนะฮะเช่นรถยนต์มือ2นะฮะหรือว่าตู้มือ2เฟอร์นิเจอร์มือ2แต่นี่เป็นตู้มือ3เลยครับประสบการณ์ของพี่ที่รู้จักกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โคราชครับที่บ้านหลังหนึ่งผ่านมาประมาณ1ปีแล้วตอนนี้ของต้นอยู่กับเราในสายเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับต้น
สวัสดีครับ
ต้นฮะมาว่ากันที่เรื่องนี้เรื่องของคุณพี่ท่านเนี้ยที่นำมาเล่าให้ฟังเรื่องของตู้มือ 3เนี่ยพาทุกคนพาพี่ไปที่โคราชหน่อยสิเมื่อ1ปีที่ผ่านมาเรื่องของตู้มือ3มันคืออะไรครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผมก็สวัสดีพี่ป๋องพี่รถพี่เก่งแล้วก็ทีมงานแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับ อือฮึ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายนะครับที่อยู่ที่โคราชก็คือเขาไปได้ยินได้ฟังมาจากเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งที่เล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ทีเนี้ยผมก็จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ
อืมๆ
จะได้ไม่งงกัน
ครับ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยพี่ป๋องเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่ผ่านมานี่เองครับ
อืม
เนี่ย1 ปีที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
ก็คือเป็นเพื่อนของพี่ชายคนเนี้ยเขาก็ทำงานโรงงานนะฮะอยู่แถวแถวปากช่องแถวนครราชสีมาเนี่ยครับ
อืม ครับ
แล้วก็แกก็จะเป็นคน ชอบของเก่าคล้ายพี่ป๋องนะครับชอบของพวกมือสองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
พี่เล่าให้ฟังว่าพวกรองเท้าพวกเสื้อผ้าพวกหมวกอะไรเนี่ยแกก็จะเป็นของมือสอง
ครับ อืม
ก็ทีนี้วันหนึ่งเนี่ย แกก็เดินไปเดินเดินตลาดนะครับเดินตลาดอยู่ที่นึงแล้วก็ ในบริเวณตลาดเนี่ยมันก็จะมีร้านขายพวกเฟอร์นิเจอร์ของมือสองของเก่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๋อง
อืมอืมๆครับ
แล้วพี่ก็เล่าให้ฟังว่า พี่คนเนี้ยแกก็ไปสะดุดตากับตู้ตัวนี้เข้า
อืม
ตู้ตัวเนี้ยเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ
ครับ
ก็แกก็ไปยืนมองคือแกบอกว่าพี่ชายเล่าให้ฟังว่าตอนที่แกเห็นเนี่ยคือมันเหมือนลักษณะเหมือนต้องมนต์นะพี่ป๋อง
อืม
คือพอเห็นปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าเหมือนถูกชะตากูต้องเอาอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืม
ก็ยืนลูบๆคลำๆอยู่พักหนึ่งแล้วก็ คืออยากได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็เลยเดินเข้าไปถามราคา ปรากฏว่าพี่ป๋องตู้อย่างสวยงามเลยทำเป็นลายไม้อะไรสวยงามเลยไป
อืม อืม ครับ
ใบค่อนข้างใหญ่
อืม
ไปละ600เองพี่ป๋อง
ทำมาจากไม้
ใช่ครับเป็นตู้ไม้ตู้เสื้อผ้า
อืม ครับ
ทำมาจากไม้พอรู้ราคาเนี่ย
อืม
พี่เขาเนี่ยแกก็ตกลงเอาเลย
ครับ
ซึ่งพี่แกอธิบายว่าตู้ใบเนี้ยอยู่ค่อนข้างแทบจะด้านในสุดเลยนะพี่ป๋อง
เออ
คือแบบ คือไม่ได้เป็นตัวที่แบบเด่นๆตัวที่โชว์อยู่ข้างหน้า
ๆครับ
เหมือนแกแบบเดินดูนู่นดูนี่แล้วแกไปสะดุดตาก็คือไม่รู้ไปเห็นได้ไง
อืม
อ่ะพอแกถูกใจแล้วก็จ่ายตังค์จ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแกก็เอาใส่ท้ายรถกลับไปนะครับ
ครับ
แกก็เล่าให้พี่ชายผมฟังว่าตอนที่ขับรถกลับไปเนี่ยตอนที่เอาตู้วางท้ายกระบะเนี่ย
อืม อืม
ตอนขับกลับไปเนี่ย ลักษณะ มันเหมือน ท้ายรถเนี่ยที่เอาตู้วางเนี่ยรู้สึกมันเหมือนแบบหน่วงๆหนักๆอะพี่ป๋อง
อืมๆครับ
คือลักษณะแบบเวลาขับรถแล้วถ้าเกิดเป็นรถกระบะอย่างเงี้ยถ้ามีแบบเหมือนแบบบรรทุกแบบของหนักมาคือเราจะรู้ใช่ไหมพี่ป๋องรถมันก็จะอืดๆ
อืม อืม ครับ
จะเร่งไม่ค่อยขึ้นอะไรประมาณเนี้ย พี่เขาก็เอ้ยแปลกใจเอ๊ะทำไมตู้ใบเดียวมันก็ไม่น่าจะหนักอะไรนี่นะเพราะว่าอีตอนยกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายเลยแต่ทำไมพอ
อืมๆ ครับ อืม
คราวเนี้ยมันรู้สึกทำไมมันถึงแบบหน่วงๆหนักๆอะไร
อืม
แปลกๆก็แต่ก็ ขับจนมาถึงห้องนะครับ
ครับ
แล้วก็พอตอนที่จะยกตู้ลงเนี่ยก็มี ปรากฏว่าตู้ก็ปกติก็ไม่ได้หนักไม่ได้อะไรมากมายเลยแต่ก็ไม่ได้ติดใจนะฮะแต่พี่ได้ฟังว่าแกก็สงสัยเล็กน้อยก็
อืม อา อืม
เอาตู้เข้ามาเก็บไว้กับห้องก็คือช่วยกันยกมากับแฟนนั่นแกไปกับแฟน
ครับ
ห้องที่แกอยู่เนี่ยก็อยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ
อืม
คืนแรกเนี่ยพอแกได้มาปุ๊บเนี่ยแกก็จัดการเอาพวก
ครับ
เสื้อผ้าของชงของใช้อะไรเนี่ยเข้าไปไว้ในตู้เลยก็คือใช้งานเลยว่างั้นเลยพี่ป๋อง
อืม ครับ
ก็คือแล้วแกก็มายืนดูเอ๊ะทำไมตู้สวยขนาดนี้ทำไม ราคาถูกจังเรานี่ตาถึกเนี่ยก็คือเหมือนมายืนกันยิ้มย่องนะฮะว่าเอ้ยได้ของดีราคาถูกอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ อืม600
ใช่ครับ
อืมๆ
ก็คือจน ของเสร็จอะไรในตู้เสร็จเนี่ย ก็ ปิดตู
อืม้
แล้วก็หันหลังเดินออกไปก็คือจะไปทำอะไรนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าพอจังหวะที่หันหลังไปเนี่ยพี่ป๋อง
อืม
แกบอกว่าแกได้ยินเสียงตู้เปิดออกมาดังพัว
หือ เหรอ
ใช่ครับ
เออ
ตู้ที่เพิ่งจะปิดไปเนี่ยเปิดมาดังพัวเปิดออกมาแบบ
ครับ
เหมือนมีคนกระชากอะพี่ป๋องแกบอกอย่างนั้นเลยนะ
เออ
คือลักษณะคือแกหันหลังอยู่ก็จริงแต่แกบอกว่าแกรับรู้ได้สัมผัสได้ว่าเหมือนแบบมีคนกระชากตู้ให้เปิดออกมา
ครับ เออ
แกก็เลยหันกลับไปดูปั๊บ ก็คิดว่าเอ้ยมีลมหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าก็พอหันไปดูเนี่ย
ครับ อืม
ก็ไม่มีอะไรก็ เดินเข้าไปจะไปปิด
อืม
พี่ป๋อง
ครับ
พอจะเดินเข้าไปปิดปรากฏว่าไอ้ตู้เนี่ยมัน ปิดเข้าไปเองอะครับ
อืม
ไอ้ตรงที่ตอนแรกเปิดพอเดินเข้าไปใกล้ๆจะเอื้อมมือไปปิดเนี่ยปรากฏว่าตู้มันปิดไปเอง
อืม
แกก็เลยตกใจเอ้า ทำไมตู้ถึงปิดเอง
เออ
ก็เลยเดินไปลองเปิดปิดดูตรงไอ้พวก
ครับ
ที่เป็น
อืม
ตรง ไม้ตรงอะไรนะฮะว่าเอ้ยมันไม่แน่นหรือว่ามันอะไรหรือเปล่าก็ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรครับ
ครับ อืม
แกก็ลองปิดใหม่คราวนี้ก็ปิดได้สนิทเหมือนเดิม
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรพอไปปิดแล้วก็คิดว่าอาจจะแบบว่าเป็นลักษณะแต่ว่าตู้อาจจะปิดไม่แน่นแล้วก็แบบ
อืม
เปิดออกมาเองก็ไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอน
อืม
เช้ามาก็ไปทำงานปกติ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรครับทำงานกับแฟนทีนี้พอ ตอนที่ตื่นมา ตอนจะไปทำงานเนี่ยแกก็เล่าให้ฟังว่า
อืม
ตอนที่กำลังจะไปอาบน้ำเนี่ยแกก็เห็นว่าเสื้อผ้าเนี่ย เปิดอยู่อีกแล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ้ย แฟนหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบว่าแฟนเอาเสื้อผ้าแล้วก็ไม่ได้ปิดอะไรประมาณเนี้ยแกก็ปิดแล้วก็ไปอาบน้ำอะไรตามปกติ
ครับ อืม
จนพอทำงานเสร็จทั้งวันเนี่ยกลับมาถึงห้องก็ประมาณเย็นๆปรากฏว่าพอพี่ป๋องกลับมาถึงห้องประมาณเย็นๆเนี่ย
อืม
พอเปิดประตูห้องมาเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่เห็นคือตู้เสื้อผ้าเนี่ยเปิดอยู่
อืม
ตู้เสื้อผ้าเปิดอยู่แล้วของในตู้เนี่ยพี่ป๋องคือลักษณะแกบอกว่าเหมือนมีคนมารื้อครับ
ครับ อืม
หรือแบบข้าวของเสื้อผ้าอะไรที่อยู่ในตู้เนี่ยกระจัดกระจายอยู่ข้างนอกหมดเลยคือแทบจะทั้งหมดอ่ะ
อะฮะ ครับ อืม
ก็คือตอนนั้นทั้งพี่คนเนี้ยแล้วก็แฟนเขาเนี่ยก็คือตกใจมากเลยคิดว่าเอ้ยห้องโดนงัดหรือเปล่ามีขโมยเข้าห้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็รีบไปตรวจสอบรอบๆห้องอะไรอย่างเงี้ยว่ามี ร่องรอยงัดมีอะไรหรือเปล่าปรากฏว่า
อืม
ก็ไม่มีอะไร นะพี่คือห้องก็ปิดสนิทหน้าต่างอะไรเนี่ย
อืมๆครับ
ก็ปิดอยู่ปกติก็ไม่มีอะไรแบบว่าหายไปข้าวของทรัพย์สินอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมคือตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีหรือว่าเรื่องอะไรนะฮะ
อืม อืม
ก็ พอเก็บของเข้าไปเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย
ครับ
ก็แปลกใจแล้วทั้งคู่ก็มองหน้ากันตอนเก็บของแต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไร
อืม
ก็ทีนี้พออาบน้ำเสร็จกินข้าวอะไรเสร็จเนี่ยก็เข้านอนกันประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ
อืม
ทีนี้พี่ผู้ชายที่เป็นแฟนเนี่ยตอนนอนเนี่ย
ครับ
เขาก็ฝันว่ามีคนน่ะ มาเรียกอยู่หน้าห้อง
อา
มีคนมาเรียกเป็นเสียงผู้หญิง
ครับ
ทีนี้เขาก็ในฝันเนี่ยเขาก็ ลุกขึ้นมาแล้วก็จะเดินไปเปิดประตู แต่จังหวะที่จะเดินไปเปิดพี่ป๋องปรากฏว่าไอ้ที่เขาเดินไปแล้วจะเปิดเนี่ยมันไม่ใช่ประตู
อืม
มันเป็นประตูตู้เสื้อผ้า
ครับ
ก็คือเหมือนแบบว่าจากที่มีคนมาเรียกหน้าห้องเนี่ยปรากฏว่าพอเดินไปใกล้ๆเนี่ยไม่ใช่ประตูห้องแล้วเป็นประตูตู้เสื้อผ้า
อืม ครับ
เขาก็เลยเดินไปเปิดพอเปิดมาเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือ
อืม
เห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวเนี่ยยืนอยู่ในตู้เสื้อผ้าพี่ป๋อง้
โอ ครับ
แล้วคือยืนลักษณะยืนเนี่ยยืนหันข้างนะพี่
อา
หันข้างแล้วก็คอเนี่ยเหลือบมามองแก
อะฮะ
เหลือบมามองแกแล้วก็ตาเนี่ยมีแต่ตาขาว
ครับ
โอ้ขนลุกพอแกเห็นแค่นั้นนะพี่ป๋องแกรีบปิดตู้เลย
อืม ครับ
ปิดตู้แล้วแกก็ รีบแบบว่าสะดุ้งตื่นแล้วก็มองมาที่ตู้เนี่ย
อืม ครับ
ปรากฏว่าตู้เปิดอยู่จริงๆ
โอ้โฮ จากในฝันไอ้เมื่อกี้เนี่ยเรายังว่าเออในฝันมันไม่เท่าไรนะแต่พอตื่นจากฝันปรากฏว่าตู้เปิด
ครับ ครับ
เหรอ
ตู้เปิดอยู่จริงๆพี่หมอง
เออๆๆครับ
ทีนี้ แกก็เห็นผู้หญิงคนที่อยู่ในฝันเนี่ย
เออ
เดินออกมาจากตู้ค่อยๆเดินมาหาแกเดินมาหาแกเดินผ่านแฟนแกมาแต่แกบอกว่าลักษณะเนี่ยเหมือนไม่ได้เดินพี่ป๋องเหมือนค่อยๆลอยมาเพราะว่า
ครับ เออ
เขาไม่มีขา
ครับ
เดินมาหาพอมาถึงปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็มาโน้มตัวเนี่ยแล้วก็เอาหน้าที่มีแต่ตาขาวอ่ะพี่ป๋อง
เออ
มาแนบกับหน้าแก
โอ้โฮแล้วนี่ไม่ได้ฝันด้วยนะ
ไม่ครับแล้ว
โอ้โฮครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่ามึงฆ่ากูมึงฆ่ากูพูดอยู่อย่างเงี้ยพี่ป๋องประมาณ
อืม
4-5 ครั้งอ่ะ
เออๆ
พี่เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือแบบตกใจสุดขีดเลยคือเหมือนแบบ โดนผีอำอ่ะพี่ป๋องคือจะร้องก็ร้องไม่ได้อ่ะ
เออๆครับ
จนแบบหัวใจแทบจะหยุดเต้นอ่ะ
เออ
สุดท้ายเนี่ยก็เลยแบบว่ารวบรวมสตินะแล้วก็ร้องออกมาสุดเสียงเลยว่าแบบช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ปรากฏว่า ลืมตาตื่นขึ้นมาฝันพี่ป๋อง
ครับ อ้าว
ลักษณะเหมือนแบบเป็นฝันซ้อนฝันนะพี่
ฝันซ้อนฝันเออครับ
ใช่ ก็คือทำให้แฟนที่นอนอยู่ข้างๆเนี่ย
เออ
สะดุ้งตื่นมาด้วยแล้วก็รีบหันมามองว่าเนี่ย เป็นไรมาเขย่าตัวมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แกก็อุ้ย โอ้ฝันซ้อนฝันคือมัน
เออ
แก ก็งงแล้วว่าเอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
พอทีนี้พอแกตื่นมาแกรู้สึกตัวพอแฟนแกเรียกปุ๊บแกหันไปทางตู้เสื้อผ้าเนี่ยปรากฏว่าตู้ก็ปิดปกตินะพี่ป๋องคือไม่ได้เปิดแล้ว
เออ ครับ อืม ครับ
แกก็เข้าใจว่าอ่ะโอเค อาจจะเป็นอ่ะฝันจริงๆแต่ว่า
อืม
พอจังหวะที่จะล้มตัวลงนอนเนี่ยมันมีเสียงแบบกุกกุกกักกักอยู่ในตู้อ่ะพี่ป๋อง
เออๆ
คราวนี้แก ไม่กล้าไปดูแล้วแกเลยบอกให้แฟนเนี่ยเดินไปดูในตู้น่ะว่ามีตัวหนูหรือมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
ครับ อืมๆๆ ครับ
ซึ่งตอนนี้แกจะไม่เล่าให้แฟนแกฟังนะว่าแกฝันถึงอะไรเจออะไรแฟนก็ด้วยความงงเงงเงก็ลุกไปดูก็ปรากฏว่า
เอ อๆ ครับ
ไม่มีอะไรพี่ป๋อง
เออ
ไปเปิดตู้ดูทั้งสองฝั่งเลยดูตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยไม่มีอะไร
อืม
ทีเนี้ยจังหวะที่แฟนแกไปเปิดตู้อีกฝั่งนึงเลย พี่คนเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนเห็นเป็นได้เป็นเหมือนสายสิญจน์นะพี่ป๋อง
เออ
ร่วงลงมาจากตรงจากข้างบนตู้อ่ะ
ครับ
ไม่รู้ร่วงมาได้ไงเป็นแบบเส้นแบบ
อืม
ยาวๆอ่ะพี่แต่ที่แกรู้ว่าเป็นได้เพราะว่าแกพอมีอะไรร่วงปุ๊บแกก็เลยลุกไปดูว่ามันไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม
อาๆ เออครับ
ก็พอไม่มีอะไรก็ปิดไฟนอนปกติ
อืม
แต่คืนนั้นแกบอกว่าแกก็นอนไม่ค่อยหลับหรอก
อืม
ทีเนี้ยเกิดความสงสัยแหละ จากที่ตอนแรก ประตูเปิดเองคราวนี้มาแบบมาฝันมาอย่างนี้เลยเนี่ย
อืม ครับ
แต่ก็ยังทำใจดีสู้เสือคิดว่าคงแบบว่า ไม่มีอะไรหรอกฝันไปเองอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
ทีเนี้ยพออีกคืนหนึ่งพี่ป๋อง
อืม
คราวเนี้ยฝันแบบเดิมเลย
อืม
แต่คราวเนี้ย คือฝันว่า เป็นผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นผีผู้หญิงคนนั้นนะพี่ป๋อง
อา
เดินออกมาจากตู้
ๆครับ
แล้วก็เอามีด ปาดที่คอตัวเองอ่ะพี่
อืม
ปาดจนแบบคอเกือบขาดอ่ะเลือดมันก็จะไหลเต็มเสื้อเต็มอะไรเลยแล้วก็
อา อา
หันมามองทาง พี่คนเนี้ยแล้วบอกว่ามึงฆ่ากูมึงฆ่ากู
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้โฮ อืม
จนสุดท้ายเนี่ยแกก็สะดุ้งตื่น พอสะดุ้งตื่นหันมาทางแฟนคือแล้วลืมตามาเนี่ยพี่ป๋องสิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือ
อืม
ในมือแฟนแกเนี่ย ถือมีดอยู่
อุ๊ยจริงเหรอ
จริงพี่ป๋อง
แฟนแกนะ
ใช่
อุ๊ยขนลุกอะ
ถือมีดทั้งที่หลับอยู่เนี่ยครับ
เหรอ
ใช่พี่
อุ๊ย
โอ้
แล้วทำไงวะ
ก็แกเลยเรียกแฟนแกให้ตื่นคือตอนนั้นเนี่ยแฟนแกหลับแต่ว่าพี่ป๋องลักษณะคนหลับ
ครับ
แต่มือเนี่ยกำมีดแน่นเลยนะพี่
อา
แกบอกว่ามือเนี่ยเพราะว่าคืออย่างถ้าคนหลับเนี่ยผมเข้าใจว่าคือไม่น่าจะกำได้แน่นขนาดนั้นอ่ะที่แกเล่าให้ฟังนะ
อา ครับ
แกบอกว่า พอปลุกแฟนตื่นเนี่ยแฟนก็ตื่นนะแล้วพอตื่นมาก็หยิบมีดมาดูแกก็เอ้ยทำมีดร่วง
อา
แฟนแกนะบอกเอ้าแฟนแกก็ไม่รู้ ว่ามีมีดอ่ะมาอยู่ในมือได้ไงเหมือนกัน
เออ ครับ
มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแฟนแกก็ตกใจทีเนี้ย
เออ
ตกใจทั้งคู่เลยพี่ป๋อง
เออ
พอตกใจเสร็จเนี่ย แฟนแกก็เดินเอามีดเข้าไปเก็บตรงที่ทำครัวนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มานอนคุยกันสักพักหนึ่งเนี่ย พอปิดไฟคุยกันสักพักหนึ่งเนี่ยพี่ป๋องคราวเนี้ย เห็นทั้งคู่เลย
อืม
คือลักษณะการเห็นเนี่ยคือเหมือนโดนผีอำทั้งคู่เลย
ครับ
เห็นเป็นรูปผู้หญิงคนนั้นคนเดิมอ่ะพี่
อา
เหมือนมาทำเหตุการณ์ซ้ำๆให้ดูอ่ะเดินออกมาจากตู้เสื้อผ้าคือทั้งสองคนเนี่ยเห็นแล้วต่างมองไป
อืม
ที่ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเหมือนกันแล้วก็หันมามองหน้ากันแต่พูดไม่ได้อะครับ
เออๆๆ
น้ำตาเนี่ยไหลแบบไหลอาบแก้มเลยอ่ะคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะกลัวก็กลัว
ครับ
เห็นผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เดินออกมาแล้วก็เอามีดปาดคอปาดคอปาดคอตัวเองซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาจนเลือดแบบเต็มเสื้อเขาอ่ะพี่ป๋อง
อาๆครับ เออ
แล้วก็ร้องว่ามึงฆ่ากูมึงฆ่ากูอะไรอย่างนั้นนะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วก็เดินกลับเข้าไปในตู้แล้วตู้ก็ปิดปึ้ง
ครับ
พอปิดปึ้งอย่างนั้นเสร็จปุ๊บทีนี้เหมือนแบบ ที่แกเห็นอ่ะคือลักษณะเหมือนเป็นภาพเหตุการณ์นะพี่ป๋อง
อาๆครับ
คือเหมือนแบบว่าไอ้ตู้เนี้ยมันอยู่ในห้องห้องนึงแล้วมีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
อืม ครับ
เหมือนจะแบบว่ากำลังทะเลาะกัน
อืม
เนี่ยแล้ว ผู้ชายเนี่ย วิ่งไปหยิบมีดมาคือด้วยความโมโหหรือว่าบันดาลโทสะหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นี่ป๋องปาดคอผู้หญิงคนนี้จนแบบจนตายอะครับ
อืม อาๆ โอ้โฮ
อันนี้คือเป็นภาพที่แบบเหมือนมาฉายอยู่ข้างนอกคือแบบทั้งคู่เห็นทั้งคู่เลยอะพี่ป๋อง
อืม
พอทีนี้พอปาดคอจน
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ตายเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาศพเนี่ยไปไว้ในตู้
โอ้โฮ
เสื้อผ้าไปเนี่ยครับ
อืม
แล้วคือเหมือนผู้ชายเนี่ยก็ทิ้งมีดแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบว่า
โอ้โฮ
วิ่งหนีไปคือวิ่งคือลักษณะการวิ่งหนีเนี่ยพี่ป๋องที่ทั้งแกและเมีย
ครับ
เล่าให้ฟังนะก็คือแบบเหมือนแบบว่าวิ่งแล้วก็หลุดเฟรมไปอ่ะพี่ป๋องเหมือนแบบอยู่ในจอแล้ววิ่งแล้วก็วิ่งหายไปเลย
เออๆ ครับอืม อืม
นั่นแหละครับ จนพอนอนอยู่สักพักนึงเนี่ยจนแบบว่า นอนน้ำตาไหลทำอะไรก็ไม่ได้เลยก็คือแบบสวดมนต์อยู่ในใจว่า
เออ ครับ
เนี่ยอย่ามาหลอกลูกเลยลูกก็ไม่รู้
เออ
ก็ไปซื้อตู้มาก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรก็คือแบบ
เออ
ก็เลยบอกเนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่ามาทำอะไรลูกเลย
ครับ อืม
ก็ จนสักพักหนึ่งเนี่ยไอ้สักพักหนึ่งเนี่ยเป็นเกือบชั่วโมงเลยนะพี่ป๋องเกือบชั่วโมงเลยที่สองผัวเมียนั้นแบบต้องนอนมองตู้เสื้อผ้าอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืมอืม โอ้โฮครับ
จนสักพักนึงเนี่ยพอแบบว่าพอหายจากผีอำหายแล้วคือทีนี้นอนไม่ได้แล้วพี่ป๋อง
เออ
จังหวะนั้นก็คือแบบเกือบเช้าพอเกือบเช้าพอดีอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบ ไม่อยู่แล้วห้องไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบรีบไปวัดไปอะไรไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๋อง
ครับ เออๆๆๆ เออๆๆๆๆ
แล้วทีเนี้ย พอทำบุญเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยแกก็ติดใจแล้วว่าเฮ้ย ตู้อะไรวะ
เออ
ตู้อะไรวะเนี่ยแกก็เลยย้อนกลับไปหาไอ้ตะลุงเจ้าของร้านที่ขายเนี่ยพี่ป๋อง
ครับ อา เออ
เขาก็เลยไปถามว่าเอ้า
ครับ
เนี่ย
<clears throat>
ลุงตู้ เนี่ยที่ผมซื้อไปวันก่อนเนี่ยลุงไปเอามาจากไหนเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลุงแกก็สืบไปสืบมาดูไปดูมานึกไปนึกมา
อืม
ปรากฏว่าลุงแกบอกว่า อ๋อ ไปรับไปมีคนเอามาขายให้ราคา
เออ
ถูกๆ
ครับ
แกก็เลยโทรหา คนที่เอามาขายให้เลยพี่ป๋องคือ
เออ
ผมไม่แน่ใจว่าเขารู้จักกันหรือเปล่านะครับก็เลยมีเบอร์อะไรเงี้ย
อะฮะ ครับ
แกเลยโทรไปถามเลย พอคนที่เอามาขายให้ตะลุงแกเนี่ย
เออ
รับสายปุ๊บแกก็ ถามเลยว่าตู้เสื้อผ้า มีอะไรหรือเปล่า
เออ
คนที่เอามาขายให้ลุงเนี่ยรีบบอกเลยว่าอ๋อลุงถ้าลุงจะเอาเงินคืนอ่ะได้นะที่ผมโอนเงินไปให้แต่ตู้เสื้อผ้าเนี่ยผมไม่เอาเลยนะลุงแล้วก็วางสายไปเลยพี่ป๋อง
เออ เออๆ เออครับ
พอวางสายไปเลยปุ๊บทีเนี้ยอ่ะลุงแกก็โทรอีกคือแกก็อยากรู้ว่าแกก็โทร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 จนประมาณเกือบ10 สายอ่ะ
อืม
เขาก็ยอมรับอีก คือเหมือนแบบไอ้ผู้ชายที่ขายให้ลุงมันเนี่ยเหมือนแบบ
ครับ
ไปตั้งสติอะว่าแบบให้ใจเย็นๆเย็นๆอะไรประมาณเนี้ย
เออ
เขาก็เล่าให้ลุงฟังว่าอ๋อเนี่ย ที่ไปได้ตู้นี้มาเนี่ยก็คือไปซื้อมาจาก เป็นคล้ายๆโรงแรมเป็นโรงแรมนี่แหละพี่ป๋องที่เหมือนแบบ
อา ครับ
ปิดกิจการไปอะครับเพืราะว่า
อ มครับ
นั่นแหละเพราะว่าโควิดนี่แหละพี่
เออ
แล้วเขาก็จะเอาของพวก เฟอร์นิเจอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยเอามาขายในราคาถูกๆแล้วคนเนี้ยที่เอามาขายให้ลุงเนี่ยเห็นว่าเอ้ยเออมันถูกมันสวยดี
ครับ อา เออ
ก็เลยซื้อมา
ครับ
ซึ่งพอซื้อมาคืนแรกเนี่ยเจอเลยพี่ป๋องคุยไปคุยมาเนี่ยเจอเหมือนพี่คนนี้จะเจอเลย
อ๋อเหรอ โอ้โฮ
เจอเป็นผู้หญิงเนี่ยมายืนแบบว่ายืนปาดคออยู่หน้าตู้เสื้อผ้าเนี่ยแล้วบอกว่ามึงฆ่ากูมึงฆ่ากูอย่างเงี้ย
เออๆ ครับ เออ เออ
เขาเลยตอนเช้าเลย
ครับ
แกก็เลยเอามาขายให้ลุงซึ่งลุงก็ไม่รู้แหละลุงก็เห็นเออเห็นว่ามันสวยดีแล้วมันก็ราคาไม่แพงน่าจะไปขายต่อได้อะไรประมาณเนี้ย
อื ม ครับ เออๆ
ลุง นั่นแหละครับก็คือคุยพอรู้ประมาณนี้ลุงก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าจะเอามาคืนเนี่ยไม่ต้องเอามาคืนนะเอาไปไหนก็ได้แต่ตังค์อ่ะเดี๋ยวลุงคืนให้
โอ้โฮ ครับ
นั่นแหละครับก็คือสรุปก็คือพี่คนนั้นแกก็
โอ้โฮ
ไม่ได้เอาคืนแกก็เอาตู้เนี่ยไปเผาทิ้งเลยพี่ป๋อง
เออๆ เอาเผาทิ้งเลยเหรอ
เอาไปเผาทิ้งเลยพี่ใช่ครับ
เออครับ
ครับเพราะว่าคือให้ลุงคืนลุงคืนลุงแกก็ไม่เอาแล้วอะแล้วเนี่ยครับก็คือไม่มีใครเอาแกเลยเอาไปเผาทิ้งเลยฮะ
อา ครับ อ๋อ
แล้วก็เผาทิ้งไม่เท่าไหร่พี่ป๋องแกก็ย้ายหอเลยแกไม่อยู่เลยหอนั่นน่ะ
ครับ อาๆๆๆครับ
ย้ายที่พักเลยนั่นแหละครับเรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับพี่ป๋อง
โอ้โฮ เผาตู้ทิ้งย้ายหอ
ครับ
เออ
ใช่
ตู้มือ3จริงๆอะมือ1เนี่ยเป็นของโรงแรม
ครับ
เป็นของโรงแรมนะตู้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์ไม่รู้ล่ะนะครับ
ครับผม
มือหนึ่งเนี่ยมาจากเนี่ยมาจากโรงแรมมาจากอพาร์ตเมนต์นี่แหละแล้วอาจจะเลิกกิจการในช่วงโควิดเนาะนะครับและไอ้ตู้เนี่ยถูกเขาเรียกว่าถูกขายต่อมาให้กับอีกท่านหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ท่านนี้ก็เจอแบบที่รุ่นพี่ของต้นเนี่ยเจอว่าฟังครับแล้วคนเนี้ยก็มาขายให้คุณลุงคนเนี้ย
อ่า ครับ ครับ
ที่ขายของมือสองเนี่ย
อ่าใช่ครับ
แล้วก็รุ่นพี่ของต้นคนนี้ก็ไปซื้อจากลุงเนี่ยเท่ากับว่ารุ่นพี่ของต้นคือมือสามนะ
ครับ ครับผม
มือสามนะแต่เหตุการณ์มาเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนมือหนึ่งนะนึกว่าฟังนะแต่มือหนึ่งนะแต่ตอนมาเจอเนี่ยคือมือสองเจอแล้วมือสองขายต่อแล้วมือสามมาซื้อแล้วก็เจอเหมือนกับมือสองเลยอ่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
โอ้โหแล้วสุดท้ายก็คือเอาตู้เนี่ยไปเผาทิ้งเพราะจริงๆแล้วคือสนนราคามันก็ไม่ได้แพงมาก600
ครับ ใช่ครับ
กับสภาพตู้จากที่ฟังเนี่ยน่าจะเป็นตู้ที่มีมูลค่าล่ะ
พี่ป๋อง ครับ
เออนะครับเผามาเลย
คือมันสวยแล้วก็ ใช่สวยแล้วก็ไม้ดีอะไรประมาณเนี้ยพี่ป๋องนั่นแหละครับ
ครับ อ๋ออ๋อมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นผู้ชายปาดคอผู้หญิงตาย
ครับแต่ ครับแต่พี่ป๋องคืออันเนี้ยรุ่นพี่ผมเขาก็ไม่ได้ไปตามต่อนะว่ามันมีไอเนี้ยจริงหรือเปล่าแต่ว่าเพียงแต่ว่าไอสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็แบบว่า
อืมครับ อืม ครับเออ
ก็ <laughs> นั่นแหละครับ
เออ เฮ้ยแต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะต้นรู้ว่าฟังนะเวลาที่เรา
ก็อธิบายไม่ถูก ครับผม
ผมบอกเลยว่าเขาเรียกว่าของใช้ที่เป็นมือสองมือสามอะไรแบบนี้เนี่ยตู้เสื้อผ้าเนี่ยผมว่าถ้าจัด
ครับ
ranking นะต้องอยู่ลำดับต้นๆนะอันนี้ออกมาถ้าบอกของมือสองอะเช่นที่น่ากลัวอะ
ครับ ครับผม
รถมือสอง
ครับ
นะรถมือสอง ตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็ต้องติดอันดับนะถ้าเป็นของมือสองแล้ว
ครับ ครับ
มีประวัติมีอะไรแบบนี้นะเพราะว่าในรายการเราก็จะมีหมดนะทั้งรองเท้ามือสองนะตู้เย็นมือสองใช่ไหม
ครับ ครับครับ
รถเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยนะครับตู้เสื้อผ้านี่ก็มีหลายครั้งนะครับที่ซื้อต่อเป็นเหมือนแบบว่าซื้อของมือสองมาซื้อต่อเข้ามาแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยแต่ก็จริงว่าฟังเพราะว่าถ้าเรานึกถึงภาพพี่ป๋องพยายามจะช่วยต้นว่าฟังนึกว่าเรานึกถึงภาพตู้เสื้อผ้าเพราะตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็ไปอยู่อพาร์ตเมนต์เยอะนะแล้วก็ไปนอนตามโรงแรมเยอะนะครับถ้าเป็นโรงแรมที่เป็นที่พักหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ในบางที่เนาะแล้วตู้เสื้อผ้ามันจะใหญ่นะต้นว่าฟังนะ
ครับ อ่า ครับ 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 อ่า เออใช่ครับ ใช่พี่ป๋อง
มันจะใหญ่แล้วมันดูน่ากลัวนะ มันดูน่ากลัวนะโดยเฉพาะถ้าเป็นตู้เสื้อผ้าในโรงแรมผมนึกถึงสีน้ำตาลน้ำตาลน่ะ
ครับ อืมนั่นแหละครับพี่
น้ำตาลเข้มๆอ่ะแล้วมันจะเป็นบานแบบบานเลื่อนอ่ะนะครับ
ครับ
สังเกตไหมว่าหลังๆอ่ะโรงแรมปัจจุบันเนี้ยหลายๆโรงแรมที่โรงแรมแบบใหม่ๆนะจะไม่มีตู้เสื้อผ้านะต้นเขา
ครับ ครับผม
จะแบบว่าเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนแบบไม่มีตู้แล้วแล้วก็เป็นเหมือนไม้แขวนอ่ะเป็นราวแขวนเอาไว้แขวนเสื้อผ้านะแต่ไม่มีตู้แล้วไม่มีตัวเปิดตัวปิดแล้วก็จะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ละแต่ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยตู้ใหญ่ๆสีน้ำตาลนะครับแล้วพอเปิดมันจะแบบฟาดนะแล้วข้างหน้าข้างในจะมีพวกไม้แขวนเสื้อวางๆ
ครับ อ่า ใช่ใช่พี่ป๋อง ครับผม ครับ เออนั่นแหละครับพี่ป๋อง
นะครับ คือผมนึกเลยว่าเนี่ยไอประสบการณ์เรื่องของเนี่ยพวกตู้มือสองนะมันจะน่ากลัวแบบเนี้ยอะไรก็ไม่รู้อยู่ในตู้นะแล้วมันจะเป็นเรื่องเล่าแบบเนี้ยโดนฆ่าจับ ศพ
อ่าใช่
มัด ทิ้งไว้ในตู้แม้ทั้งอีกอันหนึ่งที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเดินทางอ่ะ
อือหือพี่ป๋อง
กระเป๋าเดินทางคุณต้นว่าฟังผมอยาก
ครับ
นึกออกเราเคยได้ยินข่าวหลายๆครั้งที่ว่ามีการโทษนะฆ่าหั่นศพแล้วก็หั่นศพเป็นชิ้นเป็นชิ้นยัดใส่กระเป๋าอ่ะ
อ่าครับ ยัด
เราจะรู้ยังไงว่ากระเป๋าเดินทางไปใหญ่เหล่านั้นเนี่ยวันดีคืนดีมันอาจจะไปอยู่ในตลาดขายของเก่าก็ได้ไง
ครับ
โอ้โหแล้วใครไปซื้อมากระเป๋าเดินทางอ่ะเกิดกระเป๋าใบนั้นมันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อนอ่ะจะเป็นยังไงนะต้นเนาะ
ครับ
อือหืออ้าว
โอ้พี่ป๋องแล้วก็คือผมก็เลยมาคิดว่าแล้วถ้าเกิดคืนนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่สะดุ้งตื่นมาก่อนแล้วมีดเนี่ยมาอยู่ในมือแฟนเขาเนี่ยมันมาได้ยังไง
ครับ อันเนี้ ยน่ากลัวเมื่อกี้ขนลุกเลยอ่ะเมื่อกี้ผมเฮ้ย
ใช่
คือเรารู้สึกว่ามันคือฝันซ้อนฝันเว้ยมันคือฝันมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอเคแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือไอ้ที่สะดุ้งสุดคือแฟนเราที่นอนอยู่ข้างๆเราอ่ะมันละเมอไปหยิบมีดตอนไหนแล้วถือมีดอยู่อ่ะ
ครับ ถือมีด ครับ
เป็นเราหันไป ถือมีดอยู่แล้วเกิดมันเอามีดมาปาดคอเราทำไงวะ
เออ
โอ้
นั่นสิพี่ป๋อง
อันนี้น่ากลัว
ผมอะอืมครับ
โอ้โหเอาไงขอบคุณมากแล้วก็ต้องรอดปลอดภัยนะ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ป๋องครับเช่นกันนะครับพี่ป๋อง
ครับผมขอบพระคุณครับเช่นกันจ้า
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ